เอาตักตัก เยี่ยมมาก Good job แม่ไม่หม่ำครับ หมดปากยัง นี่โอ้โห เอาตักโชว์พี่ๆเลย
พี่
โชว์พี่ๆให้พี่ๆดูตักมัมมัม โอ้เนี่ยขุมทรัพย์กินมัมมัมให้ดูเลย โอ้ตักใส่ปากยังไงนะ โอ้โหโอ้โหหมดเลยเหรอคะน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห จะหกไหมเนี่ย โอ้โหมันหกแล้วไหมน่ะมีอีกไหม อ้าว ไม่ใส่ช้อนเลย หมดแล้วตบมือเย้ คว่ำจานแล้วค่ะ อ๋อเอาไปล้างเอา spoon ไปล้างด้วยครับ เอา spoon ไปล้างด้วย ไปล้าง ไป let's go เอาล้มเลย ไปไว้ตรงไหนไปล้างตรงไหน เอาไปล้างจานตรงไหนนะ ไปล้างตรงไหน เอาไปสิเอาไปสิ เอาไปสิ กินหมดแล้วไปไว้ตรงไหน เอาไปเลยสิ